สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้ยืนอยู่ในแปลงข้าวโพดครับนะครับใบสวยสดงดงามใบใหญ่มากเลยครับนะครับต้นก็ สูงประมาณหัวไหล่ผมแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ โอเคมาเลยนะครับ นี่นะครับหลบแดดหลบแดดหลบแดดนะครับพี่หมูหวาน
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่ง
หมูหวานค่ะ
พี่หมูหวานตรงนี้เขตตำบลอะไรครับพี่
ตำบลพุนกยุง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์
นะครับต้นข้าวโพดกี่ไร่ครับตรงนี้
9 ไร่
9 ไร่
ค่ะ
9 ไร่
9 ไร่
นะครับปีนี้พิเศษเอาอะไรมาใช้ นี่ 4T
ใช่ค่ะ
นะครับใช่ไหม 4T เนาะนะครับ
ใช่ค่ะ คลุกเมล็ดพันธุ์
เริ่มต้นจาก
คลุกเมล็ดพันธุ์
คลุกเมล็ดพันธุ์
ค่ะ แล้วก็ฉีดโฟหนึ่งครั้ง
นะครับ ฉีด 4T ไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
ฉีดบูด้วยไหม
ฉีดโฟทีหนึ่งครั้ง แล้วก็บูหนึ่งครั้ง
อ๋อใช้บูด้วย
ค่ะ
นะครับสรุปว่าคลุกด้วยเมล็ดพันธุ์แล้วก็ฉีด 4T แล้วก็ฉีดบลู
ค่ะ
นะครับ 4T กับบลูนี้ผสมร่วมกันหรือว่า
ผสมร่วมกันค่ะ
อ๋อไม่ได้แยกฉีดก็คือฉีดร่วมกันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ข้าวโพดที่เราเห็นนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
1 เดือนกับ 7 วัน
1 เดือนกับอีก7 วันนะครับเดี๋ยวผมโผล่ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ1 เดือนกับ7 วันเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงฮะ นะครับ ใบใหญ่ใบสวยมากเลยครับ นี่ฮะนี่ครับ นี่คือ1 เดือนกับอีก7 วันเนาะเดี๋ยวขอมุดลงไปอีกรอบหนึ่งครับ นะครับแล้วคลุกด้วย 4T ของเราเนี่ยนะครับ9 ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยรองพื้นอยู่ไหม
ใช้รอ9 ไร่ใช้ปุ๋ยรองพื้น2 ลูกเองค่ะ
ใช้ไปแค่2 ลูกเองเหรอ
ค่ะ
โหอย่างนี้ประหยัดเยอะเลยสิถ้าปกติแล้วจะต้องใช้เท่าไหร่
ใช่ค่ะประหยัด ปกติแล้วน่าจะใช้ทั้งหมดรวมแล้วไร่ละ1 ลูก
ก็คือ9 กระสอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จาก9 กระสอบเหลือแค่2 กระสอบ
ใช่
ประหยัดลงไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วต้นสวยๆตอนนี้นะครับอวบๆอ้วนๆใบใหญ่ๆอย่างนี้ใส่ปุ๋ยไปยัง
ยังเลย ไม่ได้ใส่อะไรเลย
จริงเปล่า
จริงค่ะ
<laughs> จะเชื่อพี่หมูหวานดีไหมเนี่ยทำไมต้นมันสวยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ
ยังค่ะ
แล้วจะฉีดอีกไหม
ฉีดค่ะ จะฉีดอีก
ฉีด อีกสักกี่ครั้งดี
ถ้าฉีดได้ก็จะฉีดจนกว่า มีดอกหัวเลยค่ะ
นะครับก็คงจะฉีดอีกสัก 2-3 ครั้งนะครับแล้ว9 ไร่เนี่ยตอนนี้ณเวลานี้เราหมด 4T ไปกี่ซองแล้ว
ประมาณ2 ครึ่ง
2 ครึ่งเองเหรอ
ค่ะ รวมกับที่คลุกเมล็ดด้วย
โอ้โหประหยัดสุดๆครับท่านผู้ชมครับถ้าประหยัดแบบนี้ชอบไหม
นี่ ชอบค่ะ
แล้วได้ผลลัพธ์อย่างนี้ดีไหม
ดีค่ะ โอเค
เราใช้เองเนาะเราก็มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูครับว่าแปลงข้าวโพดของพี่หมูหวานแปลงนี้จะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่รอบที่แล้วได้เท่าไหร่ครับ
รอบที่แล้วได้6-7 เกวียนเองค่ะ
9 ไร่เนี่ยนะโอ้โหผลผลิตน้อยมากแต่เดี๋ยวเรามาดูรอบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้ต้นข้าวโพดเลิศเลอ perfect เรียบร้อยแล้วน่าจะได้ดีกว่าเดิมแน่นอน โอเคเอาใจช่วยครับขอให้พี่หมูหวานได้ผลผลิตที่ดีนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ